วันนี้เราก็จะพาดอมินิกคอนดักเตอร์ไปหาทรงเจ้าพ่อนะฮะ ไม่ขับรถแล้วฮะ จะพาเหาะไปเลย ไปเลย โอ้หัวเมงชน <laughs> บาย ไปกันเถอะ พุ่งทะยานฟ้า ข้าคือซุปเปอร์แมนยังไงเล่าทุกคน ไปเลย ไปหาทรงเจ้าพ่อที่ร้านแฮมเบอร์เกอร์ ไม่รู้นะว่าทรงเจ้าพ่อจะว่างหรือเปล่าตอนนี้ ทรงเจ้าพ่อกำลังขายของอยู่นะฮะ เรากำลังชวนทรงเจ้าพ่อไปหาเอาของเฮียดอมของเราก็ของขาดมาหลายวันแล้วนะฮะ พุ่งทะยานฟ้าไปอย่างนี้กันเลย รถไม่ขับไม่ซิ่งแล้วฮู้ฮู้มันเว้ย ข้าคือซูเปอร์แมนนะเฟ้ยถึงแล้วอยู่ข้างหน้าลงจอดเลย ตรงยังไงวะเนี่ยเฮ้ย
เมื่อไหร่จะเลิกงานวะเนี่ย เซ็งมันบ้าหิวหมากชัดฮะอะไรนะว้าวพระเอกมาแล้ว <laughs> สุดยอดไปเลยว้าหล่อจังเลยกูในกระจกเงา <laughs> โอ้ยดีด้วยโอ้โหเลิกงานโอ้โหทรงจะพอคึกคักหมวดจาที่ไหนก็ไม่กลัวแล้ว <laughs> คึกคักคึกคักวันนี้คึกคักบักควายเอ้ยคุกกี้ แม่งเอ้ยมีศพอารมณ์ไอ้บ้าเอ้ยทรงจะพ่อหงุดหงิดด้วย
เฮ้ยเจ้าพ่อนายว่างอยู่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้หวัดดีดอม
หวัดดี วันนี้ฉันจะพานายไปเอาหมากนะศัตรูมันแย่งฉันไป
เฮ้ยเอาหมากอะไรฉันทำงานอยู่ไหนไม่เห็นหรือไง
แต่หมากมันสำคัญกับฉันมากเลยนะเพื่อน เจ้าพ่อ
นายไม่ต้องรีบร้อนที่บ้านฉันมีเยอะแยะเลยเดี๋ยวฉันพานายไปเอาเองหมากนะที่บ้านฉันเยอะแยะเลย
แน่ใจนะว่ามีเยอะ
แน่ใจอยู่แล้วเซ่ของมันดีเกรดเอด้วยนะเพื่อน <laughs> ดืดแล้วคึกคักคึกคักเด่นต้องในไปเลยนะเพื่อน <laughs> ของดีมีคุณภาพไม่ต้องดึงดาวให้เสียเวลา
แต่ฉันต้องการตอนนี้
ว่าไงนะก็บอกว่าฉันทำงานอยู่ได้ไม่เห็นหรือยังไงกันลูกเฟ้ยไอ้เจ้าบ้าไอ้ดอมินิกคอเลโตเอ้ย
โอ้ยบ้าเอ้ยพอสักทีพอสักทีพอสักที โอ้ย ปวดหัวกับทรงเจ้าพ่อ
อะไรของมันวะโอ้คึกคักต่อดีกว่า
บ้าเอ้ยไม่ได้เรื่องเลยเว้ย ไปหาเจ้าพ่อก็ไม่ได้เรื่อง ชวนไปไหนก็ไม่ไปบอกของขาดของขาดไอ้บ้านี่โธ่เอาคนเดียวก็ได้วะ ไปอย่างซุปเปอร์แมนนี่แหละ พุ่งทะยานฟ้าฮูฮูโยโย